สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกช่อง DEN COOL CHANNEL และท่านผู้ชมนะครับวันนี้น้าเด่น มาบีบอ้อยนะครับเพื่อจะไปส่งลูกค้าครับส่งร้านป้าอึ่งแล้วก็ที่เขาสั่งจองไว้หลาย หลายเจ้าอยู่นะฮะแต่ว่าเผอิญ คลิปก่อนที่พวกผมใช้มีดขูดนะ มันไม่ทันครับพอเราจะใช้จริงๆมันไม่ทัน
ออเดอร์เยอะ
มัน
ออเดอร์เยอะขึ้น
ออเดอร์เยอะขึ้นเราต้องใช้แบบกึ่งอุตสาหกรรมแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนๆวันนี้เรา จะมาขูดอ้อยนี่ให้ดูแล้วก็จะรีดให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะเอาไปส่ง ร้านค้าที่เขาสั่งเราไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะบรรจุขวดให้เพื่อนๆดูด้วยวันนี้เนี่ยนี่อ้อยนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวดูเครื่องขูดอันนี้ผมสั่งมาจาก ใน ช่องของ น้าเจิดจ้าทั่วจักรวาลครับเครื่องหนึ่ง2,600ครับส่งถึงบ้าน เพื่อนๆนะ ผมมาใช้ดูแล้วมัน เร็วครับมันทันกับออเดอร์ครับผม เขาให้แต่ตัวนี้มานะฮะ ขาตั้งนี้ผม ให้ช่างแถวนี้เขาเชื่อมให้ฮะ ที่ผมลงคลิปชุดก่อนนั้นเอาไว้สำหรับทำกินส่วนตัวนะฮะหรือว่าทำไม่เยอะเอาเครื่องขูดด้วยมือถือได้ครับ แต่ถ้าจะทำแบบเพื่อจะส่งลูกค้าด้วยเนี่ย แบบเดิมมันไม่ทันนะครับผม เนี่ยครับ มันจะใส่ได้ทุกขนาดเลยครับเพื่อนครับ อันนั้นเหลิมดูใกล้ๆดิเนี่ย ครับ มันเป็นเทคโนโลยีง่ายๆครับใช้ยาง <laughs> เป็นเขาเรียกสี่ใบมีดครับของพี่เจิดจ้าทั่วจักรวาลช่องแกนะฮะผมโทรสั่งทางโทรศัพท์แกก็ส่งให้ เก็บเงินปลายทางครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆท่านไหน จะทำอ้อย น้ำอ้อยขายนะฮะผมก็ แนะนำตัวนี้นะฮะเพราะชุดก่อนผมลองใช้ตัวนี้ดูแล้ว ลำหนึ่งมันใช้เวลาหลายนาทีนะฮะ เครื่องมอเตอร์ นั่นเหลือเป็นคนทำให้ครับเนี่ยก็ดีอยู่ครับแต่ว่ามันช้าแค่นั้นเอง แล้วก็ต้องใช้ไฟนะฮะ แต่สำหรับตัวเนี้ย ที่ผมทำเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆมันจะเนียนเลย ไม่ต้องล้างแล้วเพราะมันสะอาดอยู่แล้ว ครับเดี๋ยวให้พ่อขูดบางส่วนออกอีกเนี่ยก็คือพวกเนี้ย นิดหน่อยก็แต่งนิดหน่อย นะครับ มานี่ เพื่อนมานี่มาดูนี่ นะครับ อันนี้เราขูดเสร็จแล้ว ก็คืออันนี้ นะครับ เพื่อนๆดูอันนี้นะครับ นี่คือเครื่อง เราก็ใส่เลยเพื่อนๆ เอ้าเฮ้ย เปิดผิดฝั่ง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมแนะนำอันไหนที่แตกอย่างนี้นะฮะ ต้องเอาออกให้หมดนะครับไม่งั้นน้ำมันจะดำเป็นสีแดงแล้วเก็บได้ไม่นานนี่แดงๆอย่างนี้นะฮะเห็นไหมตรงนี้ครับ เราต้องเอาออกนะครับผม ถ้าทั้งลำก็ต้องทิ้งทั้งลำนะครับผมอย่าเอาไปนะฮะ เราต้องตัดทิ้งให้หมดนะครับผม ไม่งั้นน้ำจะเสียนะครับซึ่ง ทำให้เราเสียเวลาและ ขาดทุนได้นะครับผม
ต่อไปเป็นการบิด
ต่อไปเป็นการบีบนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นกระติกนะครับผม นี่ฮะ กระติกใสนะฮะ วันนี้ยังไม่ได้น็อกน้ำแข็งครับก็เอาผ้าทบ4ชั้นนะครับผมทบ4รอบ
ผ้าขาวบาง
ผ้าขาวบางครับทบ4รอบ
แล้วหยิบผ้าขาวบางให้
มีฝุ่นเปลือกอ้อยหน่อยนึงอะไรแล้วก็เปิดเครื่องเลยนะครับ อันนี้เปิดก๊อกไว้เลยไม่งั้นมันจะล้น ลืมเอารถขนเปลือกชานอ้อยมาไว้ใกล้เกิน เพื่อน <laughs> เราต้องทำปากฉลามอย่างนี้ด้วยนะครับผม ระวังระวังพ่อระวังโดนนู่นเนอะ เพื่อนครับ พี่ร้องไหม เออว่ะ ลืมไป เนี่ยเพื่อน ยัดเข้าไปเลย นี่ครับ เครื่องนี้ ซื้อมา 9,990 บาทไม่รวมค่าส่งครับบวกค่าส่งไปอีก800มาจากบรบือมหาสารคามครับร้าน ราชาพาวเวอร์ทูลนะครับผม เป็นสแตนเลสล้วนนะฮะ เหมาะสำหรับ ถ้าลำไม่ใหญ่มากเราก็ยัดทั้งลำได้เลยเพื่อนๆนะครับผมนี่อย่างเงี้ยฮะ อันนี้เป็นโรงงานชั่วคราวของพวกเรานะครับผมเดี๋ยวจะขยับขยายอยู่ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ โดยใช้เป็นสำนักงานชั่วคราวไปก่อน นะฮะ โอเค เอาเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูตอนเราบรรจุอีกทีนะครับผม โอเคครับ